สวัสดีครับ ก็พูดถึงหลังเกมเมื่อสักครู่นะครับระหว่างลิเวอร์พูลที่แพ้เชลซีคาบ้าน 0-2 นะครับโดยรูปเกมเนี่ยก็ต้องถือว่าเชลซีหลายคนอาจจะมองว่า มารับนะครับอย่างโรเจอร์ให้สัมภาษณ์ว่ามาจอดรถบัส2คันเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ต้องอย่าลืมว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเชลซีอยู่ในสถานะที่มันจำกัดด้วยเพราะว่าด้วยเรื่องของสภาพนักเตะนะครับด้วยเรื่องของสไตล์การเล่นของลิเวอร์พูลที่เป็นประเภทบุกแหลกอยู่แล้วเพราะนั้นเนี่ยการจะมาชนะทีมแบบนี้คุณเปิดแรกเนี่ยคุณมีโอกาสโดนสูงเพราะนั้น วิธีที่สุดก็คือรับแล้วก็หาโอกาสสวนกลับนะครับแล้วอย่าลืมว่าเชลซีเนี่ยนอกจากตัวเตะเจ็บเยอะแล้วพวกเขายังมีเกมแชมเปี้ยนส์ลีกรออยู่กลางสัปดาห์เพราะนั้นเนี่ยไม่แปลกฮะที่มูรินโญ่ จะมาเลือกใช้แผนนี้นะครับส่วนความผิดพลาดของเจอราร์ดก็ถือว่ามันเป็นอะไรที่เข้าใจได้ที่ว่ามันลื่นนะครับเจอราร์ดก็ไม่ตั้งใจแล้วล่ะแต่ว่ามันส่งผลเพราะมันอยู่ในช่วงเวลาที่แบบ จะหมดเวลาครึ่งแรกอยู่แล้วนะครับก็ทำให้พอมาในครึ่งหลังเล่นแบบ สกอร์ตามเนี่ยมันก็ลำบากนะครับแล้วก็ ลิเวอร์พูลวันนี้เองก็เรียกว่าจังหวะสุดท้ายเนี่ยเหมือนจะร้อนรนแล้วก็ขาดความเฉียบขาดไปเองด้วยแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ต้องชมแนวรับของเชลซีเองด้วยนะครับส่วนโอกาสลุ้นแชมป์เนี่ยผมมองว่าจริงๆเนี่ยหลายคนบอกว่าซิตี้สกอร์ผลต่างประตูได้เปรียบค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าซิตี้มีเกมหนักรออยู่ก็คือเอเวอร์ตันผมมองว่าจริงๆแล้วลิเวอร์พูลเนี่ยเจอกับพาเลซแล้วก็กับนิวคาสเซิลในบ้านเนี่ย มีโอกาสสูงครับที่จะชนะผมว่ามองว่า 99.99% ละเก็บ2นัดแล้วมีโอกาสที่จะยิงได้เยอะด้วยโดยเฉพาะกับนิวคาสเซิลในบ้านเนี่ย ยิ่งจากเกมนัดก่อนที่กับพาเลซยิงมาเยอะสมมุตินะผมว่านัดสุดท้ายเต็มที่แน่นอนเพียงแต่ว่า ก็ต้องยอมรับว่า แมนซิตี้เนี่ยเขาก็มีโอกาสเหมือนกันแต่ว่าการไปเยือนเอเวอร์ตันไม่ง่ายครับผมมองว่า ลิเวอร์พูลยังถ้าเป็น ยังบวกอยู่นิดๆนะครับยังบวกอยู่นิดๆนะครับตอนนี้ยังไม่ได้มองว่าจะ ถ้วยจะตกอยู่ที่ของฝั่งแมนซิตี้นะครับก็ต้องรอลุ้นกันไปทีละนัดครับ